มาเปิดก็ได้ค่ะ เป็นยังไงคะ go live ยัง
มาแล้ว สวัสดีค่ะ อืมตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงแรมเวนิส
มายังคะ
มาแล้วค่ะ
เอ้เมื่อกี้จากเมื่อกี้ที่เรานั่งเรือนะคะ
เดี๋ยวยังไม่มีคนมาเลยค่ะ
อ้าว ยังไม่มีเหรอคะ
อ้าว
เอาหมวกเราไม่ต้องเอาไปนะเอาไว้นี่ค่ะ มายังคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำห้องแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีทุกๆคนนะคะอ่ะมาถึงมาถึงโรงแรมแล้วละค่ะ
อะไรครับ
มาถึง
ชื่อโรงแรมอะไรคะอ่ะ เออ
เออ
เออ เออ
ไปทำมา
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โรงแรมอะไรครับมึง
Hotel Principe เขาอ่านยังไงอ่ะ Prince C I P E แม่ก็อ่านไม่ไม่เป็น Principe มั้ง
Hotel Principe ค่ะ Principe
คือเมื่อกี้เรานั่งเรือจากท่าที่จอดรถใช่ไหมคะมาสามป้ายมาลง ตรงเนี้ยยังเป็นต้นๆของเวนิสอะยังไม่ได้เข้าไปตรง Grand Canal ที่เป็นตัว S ที่เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไป คือเราเลือกพักโรงแรมนี้เพราะใกล้ที่จอดรถ น่าจะเดินทางสะดวก ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ข้างหน้าโรงแรมนี้
เดี๋ยวพาไปดูไหมคะ
ของกินเพียบ มีทั้งเจลาโต้ขนมปังเบเกอรี่อะไรเต็มไปหมดเลย
มีไอติม และเมื่อกี้ตอนนั่งเรือผ่านมาเด็กจิ๋วเห็นว่ามีร้าน candy แบบเป็น
ร้าน candy
candy หลายๆหลายๆ
แคนดี้
หลายๆ อันนะคะ เป็นเยลลี่ candy หลาย ๆ อันแล้วให้ตักใส่
แม่ไม่เห็น
อืมตอนนี้สี่ทุ่ม
ถุงอ่ะ ให้ตักใส่ถุงเหมือนเหมือนเหมือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทำไมไม่ต่อ
แล้ว
อ่านไม่ทันครับ ขึ้นเร็วมาก แคมูนี่โชว์ห้องหน่อย เด็กจิ๋วพาดูห้องหน่อยครับ
อ่ะห้องเนี้ยมีแค่เนี้ยแหละค่ะ
น้องพิวหิวไหมครับเย่มาแล้วกี่โมง
มีแค่นี้นะคะแต่ห้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือห้องเนี้ยเล็กใช่ไหมแต่ห้องน้ำทำไม ใหญ่ไปไหน
ใหญ่มากใหญ่
ห้องน้ำใหญ่มากดูห้องนอนก่อนอ่ะห้องนอนนี่เปิดประตูเข้ามาป้าอยู่ตรงประตูใช่ไหมก็มีเตียง
ผมก็ตกแต่งสวยงามนะ มี chandelier อะไร
อ่ามี chandelier อะไร อ่า แล้วก็มีแค่เนี้ย
แต่
มีแค่เนี้ยอ่าแล้วข้างหลังป้ามีตู้เสื้อผ้าอันหนึ่งใหญ่มาก ประตูใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้า
เย่มาทันครับน้องพิมพ์ให้สวัสดีค่ะ
อ่ามีตู้เสื้อผ้าโอเค เสร็จแล้วก็
เด็กจะอยู่ที่เวนิสครับ อืม
เสร็จแล้วก็ห้องน้ำกรุณาอาปะพิมพ์พาดูห้องน้ำ
ห้องสวยมาก เรียกชื่อหน่อย
จะกว้างไปไหนคะ
เรียกไม่ทันครับ
เสียงเบาๆ
ห้องน้ำจะกว้างไปไหน
<laughs>
ห้องน้ำก็จะกว้างมีอ่างอาบน้ำอีกต่างหาก
ค่ะ นี่จะบอกว่าเปิดกระจก
แม่ว่าตัดแค่นี้แล้วเป็นทำเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เอาที่เหลือไปเป็นห้องนอนนะ
เหรอฮะ
อ๋อตรงนี้ก็เปิดกระจกได้ด้วย
อ่าติดกับคลองเลยนะครับเวนิส
นะ นั่งอื้อไปดูวิวคลองเวนิสไปนี่ค่ะ นี่ไง ฝนยังตกอยู่เลยอ่ะ ดูสิ วันนี้น่าจะตกทั้งวันอ่ะ พรุ่งนี้เขาบอกฟ้าจะใสก็หวังว่าจะเป็นจริงดังพยากรณ์นะคะ
ทันครับยังทันอยู่ครับอืม
เอาเปิดไว้เลยลูกให้แสงเข้าลูกเปิดไว้เปิดไว้
ไม่ไม่ได้ดิมีคนแอบอ๋อเปิดบางนอกมีสองชั้นอ่า
ไม่เปิดแล้วเดี๋ยวเราปิดกระจกใช่ มันมีสองชั้นอ่ะ อ่าอันนี้ปิดไว้แล้วล็อกค่ะล็อกปุ๊บอ่า
ที่อิตาลีนี่ต้องความปลอดภัยระวัง
จริงๆแล้วที่เมืองใหญ่ๆอ่ะคนเยอะๆจะมีแบบพวกยิปซีบางทีเขาแบบล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องระวัง
มี ไม่ค่อยหนาวครับ
เวนิสไม่หนาวเลย
สกุลเงินอะไรครับ
สกุลนั้นเป็นยูโรค่ะยูโรอ่ามามาดู
ทำไมฟ้าสว่างที่นี่ประมาณ
ตอนนี้เพิ่งห้าโมงเย็น
สี่โมงกว่าห้าโมง
คือ
พระอาทิตย์ตกสองทุ่ม
เช้าของเมืองไทยห้าชั่วโมงแล้วก็พระอาทิตย์ตกสองทุ่ม
เล่นซ่อนแอบไปแล้วเหรอครับห้องมันเล็กมากได้ไม่ไหวไหมครับที่นี่
เล่นไม่ได้เนี่ยค่ะวิวก็จะเป็นคลอง
นี่เรือที่เรานั่งกันมาแบบนี้ครับ
ใช่เวนิสนี่คลองเวนิสแต่
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายหน่อยไหม
ตรงนี้อ่ามีคนไม่บายเรา
นี่มีคนบ๊ายบายแล้ว อ้าวแล้วเรือลำนี้มาทำอะไรครับ
เขามาขนของนะป๊าป๊าเขามาขนของฝนตก
เด็กจิ๋ว วันนี้เราไปไหนดีแคมุน
เราก็ไปเดินเล่นหน้าโรงแรมชิมเจลาโต้อะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวดูลาดเราก่อนว่าเราอาจจะนั่งเรือเข้าไปตรง
ไป
ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ
ซานมาโกตรงแกรนด์คาแนล
ฝนยังตกอยู่
ใช่ฝนยังตกอยู่
นี่ไงคะ
เปียกเอาแล้วลูก
รีวิวห้องรีวิวไปแล้วครับ
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยเกาหลีเกิดสงครามแล้วเหรอแคมูล
อะไรนะ
เกาหลีเกิดสงครามแล้ว
ใครบอก
น้องบอกมา
จริงเหรอคะไม่ได้ดูอ่านข่าวเลย
เกาหลีเหนือโอ้
เดี๋ยวไปตาม
ยิงขีปนาวุธแล้วเหรอครับรายงานข่าวหน่อยครับน้องๆอยากให้เล่นตามล่าหาสมบัติได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวไปตามอ่านข่าว คืนนี้เหรอ
ยากเลย
พาชมห้องอีกหน่อยมีแค่นี้ครับห้อง
มันห้องมันเล็กมากเลยค่ะไม่มีอะไรละอ่ะดูกระจกดูกระจก
เวนิสนะ ห้องเล็กแต่เขาก็นี่ไงมีตกแต่งเห็นไหม
อ่าเขาจะมีมีสไตล์นะดูแบบว่าดูสิอันนี้คือไม่ใช่เก่าจริงนะเขาเป็นเป็นแนวเขาเดี๋ยวเปิด
เป็นแนววินเทจนะวินเทจ วินเทจไหมครับ
เปิดดูในเกมมีอะไรไม่มีอะไรอะค่ะ
เมื่อกี้แกหนูเหมือนไม่
มีทีวีอ่ะมีกระจก
น้องพิมพ์นอนไหน
เดี๋ยวเขายังไม่มันจะมีเตียงเสริมอีกหนึ่งเตียงค่ะซึ่งเดี๋ยวจะ
นอน ไว้ในห้องน้ำนะ
นอนในห้องน้ำดีไหมห้องน้ำกว้างมากเลยดีไหมลูก
ไปไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
มันทุเรศนะคะน้อง
อ่ะ มันทุเรศนอนในห้องน้ำไม่ทุเรศหรอก
มันเหม็น
เด็กจิ๋วอย่างแรกที่อยากจะกินที่มาถึงเวนิสคืออะไรคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมีเตียงเสริมตรงนี้ค่ะ
อยากกินอะไรคะ
คิดไม่ออกค่ะ
เจลาโต้สิไป
เจลาโต้ค่ะ
อืม
คืออะไรอะคะ
ไอติมเจลาโต้ไง
ไอติมคืออะไรอะคะ
ไอติมเจลาโต้ไงคะ
คืออะไร
ไอติมอ่ะเจลาโต้ที่ตักตักอะลูกอ้าวตายแล้วเสื้อแม่อยู่ไหนคะเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อก่อนแป๊บนึงถึงแม้มันจะไม่ค่อยหนาวแต่เอาไปเผื่อๆเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกแล้วมัน
อ๋อ
ไลฟ์ตอนพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกสองทุ่มที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณ
แล้ว สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ตีสองเหรอ
ตีหนึ่ง
ไม่ไหวมั้งคะ
ตีหนึ่งไม่ไหวมั้งลูกแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ไม่น่าจะเห็นแสงสวยเพราะว่าฟ้าปิดมาก
เอาร่มไหมคะเอาร่มเอาร่มแล้วก็ไม่
ฟ้าปิดปิด
ไม่มีไม่มีจะใส่ฮู้ดไปค่ะไป
ต้องใส่
ร่มมีนะแม่เอามา
อ๋อเหรอ
ไอ้ร่มที่มันเป็นซูมๆอ่ะเอาไหม
อ่าอ่าได้ได้
อ่ะต้องรื้อกระเป๋าอีก
อืม
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งเก็บไปเดี๋ยวนะคะอ่ะคุยกันนะผู้ชมเลย
มีหลายคนบอกให้เล่นตำราหาสมบัตินะคะเด็กจิ๋ว
ได้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้จะเล่นอยู่
ของแพงไหมแคมูลของแพงไหม
ของเหรอ
แพงนะ
ก็แพงนะ
คนใส่รองเท้าเข้ามาได้นะคะเพราะว่าฝรั่งเขาเดินเข้ามากันเลย
คือยัง
ไม่เอาลูกเราใส่ลงใส่
อืมอย่าเลยลูกเพราะว่า เราไม่ชอบแพงไหมที่อิตาลีแพงอยู่แล้วอ่ะแต่ที่เวนิสยังไม่ไปซื้ออะไรนะน่าจะแพงนะครับ
ป๊าป๊ารหัสกระเป๋าคืออะไรอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
อ้าวแล้วป๊าป๊าไม่บอก
เด็กจิ๋วไม่ค่อยพูดเลยเด็กจิ๋ว
แล้วป๊าบอกออกอากาศเลยเหรอ
ฮะ อะไรนะคะ
พูดหน่อยสิครับ
อุ้ยป๊าไม่ได้อ่ะไม่ใช่นี่เลขอะไรแม่มองไม่เห็นลูก
หก นายจะฟังให้
ทำไมแม่
ที่นี่ประมาณห้าโมงครับ
ห้า สี่
อ๋อเป็นศูนย์
สาม
กี่องศา
สอง หนึ่ง
น่าจะประมาณแบบว่าเกือบเกือบยี่สิบนะแคมูลเนาะไม่หนาวเลย
โอ้ยแค่นู้นน่ะ
อ๋อไม่หนาวเลย
แค่นุ่มตอบเป็นศูนย์ศูนย์หก
<laughs>
แล้วเราไปบอกกับรหัสกระเป๋าเราออกอากาศเลยเหรอคะ
อ๋อค่ะ <laughs> เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยแคมูล
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะ
ทำอะไรอยู่มาไม่ทันก็แค่พาดูห้องครับ
เดี๋ยว
เล่นซ่อนแอบไม่ไหวครับห้องแคบมาก
เดี๋ยวนะแม่เอาร่มมา
ทำไมอีไก่ไม่มาด้วยคะแคมูล
อีไก่ไม่มาอีไก่อยู่บ้าน
เฝ้าบ้านนะ
อีไก่เฝ้าร้านแคมุนช็อปอยู่
กี่องศาไม่รู้จริงครับ
อ่ะลูกใส่เป้แม่ไว้
แคมูลชอบประเทศไหนมากที่สุด
ประเทศไหนหรอ
ราคาหางนางเงือกไม่บอกนะครับ <laughs> ป๊าป๊าอายุเท่าไหร่อายุเท่าแคมูลครับ
แล้วเดี๋ยวเขาถามแคมุนเท่าไหร่
ชอบประเทศไหนแคมูล
ประเทศไหนหรอหมายถึงวิวเหรอคะ
ไม่รู้อะค่ะ
ที่ผ่านมาเหรอถ้าเป็นวิวที่ผ่านมาแม่ชอบแคนาดามากที่สุด
อยากให้ไปอียิปต์อืมเอา
โอ้
โอ้
มา
ไม่เอาอะค่ะไปขี่อูฐเนาะไอเดี๋ยวดิกลางร่มเลยเหรอ
<laughs> หุบก่อนค่ะหุบก่อน
หุบก่อน หุบก่อนค่ะอ่ะแล้วพิมใส่แจ็คเก็ตก่อน
ไป
กุญแจห้องอ่ะกุญแจห้องที่มันใหญ่ๆอะค่ะ
เออแต่ตั้งใจว่าที่จิกร่มก็คือไม่ใส่แจ็คเก็ตไปแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกไปด้วย
มันหนาวค่ะ
ไปด้วย ไหนกุญแจห้องเป็นไงแคมูล
กุญแจห้องใหญ่และหนักมากพิมพ์บอกว่าสงสัยห้องที่นี่มันราคาแพงเพราะว่าเข้าไปทำค่ากุญแจเนี่ยพิมพ์ก็บอกอ่ะแม่ใส่รองเท้าก่อนลูกไปเราจะไปกันแล้วนะ
เด็กจิ๋วมาแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
ชิวไปเร็วลูกเดี๋ยวเราต้องเอากุญแจไปฝากเขาอีก
ไม่เด็กจิ๋วปิดผ้าม่านหน่อยเมื่อกี้ป้าปิดหมดแล้วหนูไม่ปิดแล้วเร็วถอดรองเท้าไปปิดผ้าม่านแล้ว
อ้าว มาเนื่องเรื่องปิดเองถอดยากเหรอลูกอ่ะ
มันใส่ยากและถอดยากค่ะ
ตัวเตี้ยปิดได้ไหมนะอ๋อเมื่อกี้แม่เปิดเองอะค่ะ
เปิดทำไมแคมูล
ให้แสงมันเข้ามา
เดี๋ยวมีโจรเข้ามานะครับ
<laughs> ล็อกกระจกหมดแล้วใช่ป่ะโอเคอ่ะไปล็อกกุญแจมาห้องที่เนี่ยเขาจะเป็นไม่ได้เป็นการ์ดนะเขาจะเป็นกุญแจไขตลอดเลยที่อิตาลีนะทุกทุกโรงแรมที่ผ่านมา
อืม เราไม่ชอบเราพวกตู้เสื้อผ้าก็เป็นกุญแจเลย
ใช่ทุกอย่างเป็นกุญแจ
ประตูห้องน้ำก็เป็นแบบนี้
ไม่เข้าใจเอาเอามือดึง
ฮัลโหลมาเร็ว
ไปกี่วันครับมาสิบวันนะครับเล่นปลาเป็นปลาตายไหมครับเด็กจิ๋ว
ไม่ได้เรา ได้นะคะ
ตามเดินไปเลยค่ะเด็กจิ๋ว ลิฟต์อยู่ไหนคะลิฟต์ นี่โรงแรมเขาหรูหราสวยงาม
ห้องเราเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ อ้าวจิ๋วแย่แล้วค่ะเมื่อกี้เราเดินมาทางไหนลิฟต์อยู่ไหนครับ เฮ้ยจิ๋วมีที่ทำน้ำแข็งเย่
Ice Maker อ่าในคืนนี้ค่ะ
ใช่หรือเรามาทางนี้อะครับมุน
เรา
งงนะฮะ
เรา
นี่ค่ะลิฟต์
โอ้เด็กจิ๋วความจำแม่น
เอา งงพ่อแม่
ไปไปหาอะไรกินกันค่ะ ค้างมีคนบอกว่าค้างแคมุน
ค้างเหรอ ใช้เน็ตโรงแรม
very bad connection
ใช้เน็ตโรงแรมไง
ค้าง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 
มันก็เลยอาจจะค้างละ
เขาจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนยังไงเอาลิฟต์มาแล้ว ยิ่งเข้าลิฟต์มันจะยิ่งหายไหมคะ กดศูนย์ศูนย์ลูกศูนย์ มาแม่เปลี่ยนให้ เดี๋ยว swap นิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยว เอ๊ะเราเอา เราเอากุญแจไปฝากเขาก่อน หรือว่าเราจะกุญแจไปด้วยหรือจะฝากเขาฝากเขาดีกว่านะ
ฝากดีกว่ามันหนักครับ
มันหนักมาก
เดี๋ยวตกหายด้วยค่ะ หายค้างยังครับมีอะไรคนบอกค้างค้างค้าง หายค้างยัง
เอ้ยไปฟาร์มข้างนอกลูก เขาบอกว่าร้านแถวๆเนี้ยมันจะปิดสามทุ่ม พวกร้านข้าวอาหารแต่ว่าร้าน souvenir เนี่ยจะปิดแบบเที่ยงคืนเลย
นี่ยังค้างอยู่ปะครับอ่ามีคนบอกมาแล้วมาแล้ว
ไม่ค้างแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้
โอ้มันขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันนะแต่ว่า ตรงค้างหรือไม่ค้างครับตอนนี้
ไหนอ่านให้ค่ะอ่านให้ค่ะอ่านให้
ดูได้แล้วดูได้แล้ว
กลับ
มาแล้ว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 โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ได้ไป
อ่าไป
เด็กจิ๋วกินอะไรดีคะ
เจลาโต้ค่ะป๊า
ไหน
อ๋อ นี่ไงติดกับโรงแรมเราเขาเป็นร้านแบบขายมาการอง ชิ้นละ หนึ่งจุดห้า ยูโรอุ๊ยชิ้นใหญ่มากเหมือนกันนะ
โหมันแพงอ่ะ หกสิบบาทนะ
แพงไหมหกสิบบาทแต่ชิ้นเขาใหญ่อะ แล้วก็เนี่ยมีพวกขนมอะไรเต็มไปหมดเลยอะ อันนี้เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ ที่ขาย
แพงไหมคะ ชิ้นหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาท
ชิ้นชิ้นละสามชิ้นละสามก็คือหนึ่งร้อยบาท
น่ากินไหม
อันนี้เป็นเหมือน apple strudel หรอ มีเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้ข้างในร้านมีเต็มเลยค่ะมูล
โอ้เยอะแยะมากมาย มีเป็น
Sì, è stato è tutto andato molto
ส่วนใหญ่น่าจะเป็น แบบหวานนะ
อื
serenamente, molto
ม
แล้วอันนี้ก้อนขนมปังอันใหญ่มาก
tranquillamente, quindi.
ก้อนใหญ่มากเหมือนสกุชชี่เลย ตรงข้ามม
เดี๋ยวไปีดูเจลาโต้ไหมคะ
เจลาโต้ มีพิซซ่าอันใหญ่ยักษ์ด้วยป่ะป๊า
ตอนนี้มันฝนตกหนักมาอีกแล้วค่ะมูล
อ๋อฝนตกลงมาเยอะเลยอะค่ะเอาพิมพ์ฟ้ามาลูก
วิ่งไปวิ่งไป
นี่พามีรสนูเทลล่า
เราไปไหนคะเราไปไหน
มีรสคินเดอร์ มีรสคินเดอร์ด้วย
อ๋อ รถคินเดอร์เด็กจิ๋ว
เราไปไหนคะเราไปไหน
เราไปหน่อยมีหกล่มสิหกล่ม
เฮ้ยรถที่นี่เก๋มากมีรถนี่เฟอร์เรโรเห็นไหม รถเฟอร์เรโรรถคินเดอร์ โอริโอ
เออนี่มีรสสเมิร์ฟด้วย
สเมิร์ฟ mango นูเทลล่า
มีรสสเมิร์ฟ
โอ้เลือกไม่ถูกเลยอ่ะข้างในมีอีกนะคะ
แล้ว เอารสอะไร มีรสทีรามิสุมี
ทีรามิส
นี่มีรถนี่ด้วยเหรอเนี่ย
รีสมี มี มีไอ้นี่
นี่แคมูลปาว่าต้องลองหลายๆร้านดีกว่า
เอาอันนี้เอาเอาอะไรก่อนดี
นี่ปาว่าเอาเป็นคินเดอร์ก่อนไง
เอาคินเดอร์มา เออเอาใส่ have เอ่อ Kinder one one
คินเดอร์
อ่า yeah small one นะ อ่ะถือไว้ อ่า Kinder Country
อร่อยไหมเด็กจิ๋ว
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ อยากกินรสแมงอยากกินรส mango
น่ากินน่ากินน่ากิน
Mango ไม่เอา mango ไปกิน Swensen's ไหม
สเมิร์ฟ โอ้ยมีคนบอกให้กินสเมิร์ฟมาค่ะ อยากกินโอริโอโอ้อ่านไม่ทันเลย
เดี๋ยวใส่ตังก่อนค่ะ
โอ้ยมีหลายคนพูดถึงเกาหลีเหนือแค่มูลเดี๋ยวต้องไปเช็คข่าวหน่อยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อ่า
อยากกินทีรามิสุอ่าน้องๆบอกกันหน่อยอยากกินรสอะไรที่สุดคะเด็กจิ๋วอ่านในรูปมีอะไรไหมคะ มีเฟอร์เรโร
มีรส เฟเรโรมี
อันนี้ได้เป็นวานิลาเชอร์รี่โอริโอ
โอริโอแล้วก็เป็นคินเดอร์แล้วก็เป็น
คินเดอร์ ชีส
ชีส
นูเทลล่า mango สเมิร์ฟ
นิวเทลล่า mango สเมิร์ฟเฮ้ยเด็กจิ๋วอยากกินรสนิวเทลล่าค่ะ
แล้วก็
อ้าว เอารส
เดี๋ยวลองร้านอื่นดูดู
ไอ้คินเดอร์นี่คือเหมือนที่น้องพิมชอบกินไง
เผื่อร้านอื่นเผื่อร้านอื่นมันไม่มีรสนิว
แล้วหนูก็มีรส ทีรามิสุ
เดี๋ยวนะ
เทลล่า
คือแม่อยากถ่ายรูปแต่กันนะ
choc chip เฮ้ยมีนี่ด้วยสนิกเกอร์รสสนิกเกอร์เห็นไหม
ใช่เมื่อกี้คุณแม่พูดไปแล้ว
เหรอ
ก็ป้าถือกระเป๋าให้แป๊บนึงได้ไหม
ไม่แคมูลมันมีรสนี้ด้วยนะ Kinder Surprise เห็นไหมคะ
ไหน
ข้างในค่ะ
อ๋อ แต่มันเป็นขาวๆอ่ะ
คืออะไร Kinder Surprise
ไม่รู้เหมือนไข่ Surprise egg อย่างนี้ไงป้าจับแป๊บนึง
อืม กี่บาทแคมูล
หนึ่งจุดเจ็ดเท่าไหร่คะ
หนึ่งเจ็ดก็ประมาณ
หนึ่งจุดเจ็ดก็ประมาณ
ห้าสิบบาท
หกสิบบาทนะ
แพงไหมก็
เดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์เนี่ยเกี่ยวไว้ก่อนนะเวลาโดนล้วงมันจะได้นี่
ก็ไม่แพงนะแต่ราคาสูง
ป้าค่อยมองกระเป๋าคุณแม่ด้วยนะอ่ะ
อืม
อ่ะน้องพี่มายืนถ่ายรูปหน้าร้านนิดนึงเร็ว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 
นี่ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะค่ะ ไม่ได้ร้านดังอ่ะร้านทั่วๆไปอ่ะถ่ายรูปนิดนึงค่ะป้าด้วยมา แล้วแล้วแล้ว ตีมแล้วแม่ก็เห็นแต่ไอ้นี่สิ
ผมล้มนิดนึงผมล้มนิดนึงลูก
เห็น
อ่ะ
picture นะ
หนึ่งอ่ะถ่ายรูปนี้ด้วย
อะไรโอเค one one two three
Two, three, four.
thank you
Lovely. Thank you.
อ่ะกินไอติมรูปหนึ่งกินไอติมกินไอติม อ่ะแล้วแม่ถ่ายใกล้ๆหนึ่งตายเลอะหน้ากล้องแล้วเหรอ หนึ่งเอาไปยืนตรงหน้าร้านตรงนี้เลย
น้องพิมพ์
หนึ่งสองพิมพ์มองกล้องค่ะหนึ่งสอง
ขึ้นปสองครับ ภาพไม่เคลื่อนไหวอุ้ยค้างมีคนบอกค้างมากค้างมาก
หนึ่งสอง หนึ่งยิ้มยิ้มหน่อยหน้ามันตลก โอเค ยอดเยี่ยม อยาก
หายค้างแล้วหายค้างแล้ว
ฟ้านี่หน้ากล้องเลอะมีน้ำหยดใส่ปะ
มีค่ะ
ว่าแล้วเชียวเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วมันแปลกๆค้างหนักกัน
ค้างหนักค้างหนัก มีสงครามอีกแล้วแคมูลแย่แล้ว
จริงเหรองั้นเดี๋ยวต้องรีบไปตามข่าวดูแล้ว
มีคนบอกค้างไม่ค้างค้างไม่ค้างตลอดเลย อร่อยไหมคะเด็กจิ๋วบอกหน่อยค่ะ
ค้างสองคืนบอกไปสิค้างสองคืน
<laughs>
อร่อยไหมอ่ะเออยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยมาก
ไหนนะมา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 ชิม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 
หนูอยากชิมรส
อ้ำอ้ำอ้ำ
รสนูเทลล่าค่ะ
เป็นไงแคมูล
ไม่อร่อย
ฮะ
มันมันหวานมันไปหน่อยอ่ะ
นิวเทลล่า
มันหวานมันไปหน่อยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนเราชิมบ้างสิคะ
เออแต่มันมีกรอบๆด้วยอ่ะป๊าป๊าเหมือน
เดี๋ยวก่อนขอชิมประกอบนี่มีกรอบค่ะ
มันจะมีกรอบๆเหมือนกินช็อกโกแลตไอ้คินเดอร์คินเดอร์ของน้องพิมพ์นั้นเลย
<laughs> ก็จิ๋วน่าจะชอบสิเนี่ยป้าชิมบ้างสิคะ
ใช่มันเหมือนเหมือนกะเหมือนคินเดอร์เลย
อืม มันมีกรอบๆสีขาวๆค่ะ
ไม่ชอบอ่ะรสเฟอร์เรโร่น่าจะอร่อยกว่าเราไปลองร้านอื่นดีกว่าเนาะ
อืมไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนาะ
อยากกินรสนูเท
มันจะมี
มันมันมัน
ลล่า
มันจะมีบางร้านที่แบบเออมันมันไปหน่อยมันจะมีบางร้านที่แบบอร่อยเลยนะว้ายป๊าป๊าน้ำน้ำน้ำว้ายพอไปยืนตรงที่ท่อน้ำทิ้งอ่ะ
ไปหน่อย <laughs> จริงเหรอ
จริงแล้วมันไหลมาที่ตายแล้วปันที่แม่ไม่ไปปัดก่อน
ไม่จิ๋วไม่บอกป้า
ตายแล้วป๊าป๊า
มองไม่เห็น
<laughs> ป้าป้าไปต่อ
ไปอ่ะ
แค่หมุนถือไหมถือร่มด้วย
อ่ะให้แม่ถือเหรอได้
มันมีไอติ
ถือร่มด้วยอ่ะงั้น
แม่แม่
มสีขาวด้วยค่ะ
เดี๋ยวเปียก
แม่ถือร่มด้วยถือนี่ด้วยเหรอ
อ่ะป้าถือ
เดี๋ยวหนีบก่อนเลยแป๊บนึงนะคะ
ไม่ไม่ไม่ป้าถือให้ดีกว่า
เออป้า
มาถือ
แต่ว่า
ถือให้
ก็ไม่
มีป้าเอานี่บังไว้ให้อ่ะ
มาแม่กินบ้างไม่ช่วยตรงนี้มันหยดละหยดละไม่ช่วยเราจะเดินไปที่ไหนดีอะป๊าป๊า
ป้าเดินไปก่อนนะ
ฝนตกหนักเลย
ที่นี้ ป้าท่าเรือท่าเรือ
ที่ไหนคะ อ่ะ
แค่มุนไอโฟนกันน้ำไหมอ่ะ
หยุดไลฟ์ก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์พังอ่ะ
อ่าอ่าโอเคนั้นลาไปก่อนนะคะอ่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์พังพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวพัง
บ๊ายบาย